ปุ๊จากสูตรดีบูนนะคะ วันนี้ปุ๊มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ดีบูนมี 2 ชนิดนะคะ ดีบูนผง 1 กล่องมี 5 ซองค่ะ แล้วก็ดีบูนแคปซูลนะคะ 1 กล่องมี 30 เม็ดค่ะ ดีบูนช่วยดูแลกระดูกและข้อเข่าเสื่อม ดีบูนเพิ่มน้ำไขข้อทำให้กระดูกและข้อแข็งแรง ท่านใดที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขา และหมอนรองกระดูกทับเส้น แนะนำให้ทานดีบูนได้เลยค่ะ ติดต่อปุ๊ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ ปุ๊พาไปชมคลิปวิดีโอผู้ที่ทานดีบูนแล้วได้ผลกันเชิญเลยค่ะ
ชื่อบุญนำค่ะ มีคนแนะนำให้กินดีบูล แล้วดีขึ้นเมื่อก่อนจากก่อนที่จะกินดีบูลอ่ะเป็นแบบเดินหัวเข่าลั่นเวลานอนพลิกตัวไม่ได้ปวด ลุกขึ้นก็ไม่ได้ นั่งไหว้พระอะไรก็ไม่ได้ขึ้นบันไดก็ต้องสาวขึ้น เดินสองสามก้าวต้องหยุดเพราะปวดมาก พอกินดีบูลแล้วรู้สึกดี ดีขึ้นเยอะค่ะ สองกล่องนี่หัวเข่าที่ลั่นหาย ที่นอนปวดก็หาย แล้วก็ที่เดินสาวบันไดนี่สลับฟันปลายเลยเดินสาวเท้าได้เลยเดินแบบว่า เมื่อก่อนยกไม่ได้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยกได้ค่ะ ลุกถึงนี้ได้เลย บันไดก็สบายมากเดินได้เมื่อก่อนแบบว่าต้องสาวเอา ขึ้นก็หยุดขึ้นแล้วต้องหยุด เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ได้ทำงานไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ทำงานได้แล้วค่ะ ที่หายนี่กินดีบูลไปแค่สองกล่องเองนะคะ แต่ก็ต้องกินต่อเนื่อง กินดีบูลผงละลายน้ำมันต้องออกฤทธิ์ไว สองกล่องนี้หายเลยแล้วแต่ตอนนี้ก็กิน แบบว่ากินแบบเม็ดไปเรื่อยๆค่ะ คือดีดีมากๆอ่ะอยากแนะนำให้ทานค่ะ ท่านใดที่มีอาการแบบฉันแบบอยากแนะนำค่ะ ดีบูลค่ะ
อ้าวป้าเปียวตอนนี้ป่วย ไม่สบายขี่จักรยานจะไปซื้อกับข้าวเลยล้ม แล้วปวดหลังปวดสะโพกปวดมากเลย เลยโทรไปให้ลูกมารับไปหาหมอ หมอวิจัยว่า กล้ามเนื้อปลิ้นไปทับปลายประสาท สะโพกข้างซ้าย ปวดมากเดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำลูกก็ทุกเข้าไปลูกก็ตัวน้อยๆ ก็เลย สั่งยานี่มากินหลานเอายานี่ไม่กินหลานเอายานี่ไม่กินก็ดีขึ้น ตอนนี้ใส่บาตรได้แล้วหายค่อยหายใส่บาตรได้แล้วลุกใส่บาตรได้ ถ้ามีใครต้องการเป็นอย่างป้าเปียวนี่ก็สั่งเลยนะสั่งมาเดี๋ยว ฉันจะติดต่อบริษัทให้เนี่ยฉันสั่งมาเลย3 เดือน กินติดต่อเลย ถ้าใครสนใจเนาะ มาเลยซื้อ ซื้อไปกินแล้วหายวันหายคืน สวัสดีค่ะ
ผมเองนะครับมีอาการปวดเข่านะครับปวดเข่าตัวนี้ผมมีปัญหาในเรื่องของโรคกระดูกข้อเสื่อมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเดินไปไหนมาไหนหรือไปเดินไปโน่นไปนี่มานะครับเดินรอบสวนพวกนี้จะลำบากมากนะครับมีความกังวลอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ ตอนนี้ตัวผมเองตัวข้อเข่าผมเนี่ยผมมีอาการดีขึ้นนะครับผมสามารถที่จะขับรถตัวนี้มาดูสวนข้างด้านหลังเนี่ยได้เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยขับไม่ได้เลยครับขับเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเนี่ยมันช้ามากเลยครับเพราะมันช้านี่เข่าของเราเนี่ยมันจะชานะครับเย็นชาแล้วก็ปวดทรมานนะครับปัจจุบันเนี่ยของผมขับรถมาได้ดีมากเลยครับเพราะผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมีเพื่อนเขาแนะนำนะครับคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมันช่วยในเรื่องโรคปวดเข่าของผมได้ดีมากเลยนะครับอาการนี้กินง่ายไหมครับกินง่ายมากนะครับผมจะชงให้ทานดูนะครับชงทานดูนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นซองแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถพกไปสวนไปโน่นไปนี่กินได้ทั้งหมดเลยนะครับบนทานง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับมันช่วย ในเรื่อง โรคข้อเสื่อมได้ต่างๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โอ้เสียดายมากเลยนะครับตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีบูนะเขย่าเขย่าเขย่าเห็นไหมฮะสีใสแบบนี้นะครับไปที่ไหนๆเราก็พกไปกินได้นะครับลดอาการปวดเข่านะครับเนี่ย ชงกับน้ำปกตินะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับรสชาตินะครับไม่ขมกินง่ายนะครับ ใครๆก็ทานได้นะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยให้ผมสามารถขับรถมาดูสวนผมได้เลยนะครับต้องอยากจะขอบคุณเนี่ยแหละครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างมากๆเลยนะครับช่วยให้ผมสามารถขับรถมาได้ปัจจุบันเข่าผมได้เดินได้ปกติแล้วครับผมนะครับผมกินไปแค่1ซองนะครับ1ซองเนี้ยตัวที่1กล่องนะครับ อาการผมดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมที่สำคัญผมนอนหลับได้สบายมากเลยครับผมครับผมอยากแนะนำนิดนึงนะครับคนที่มีอาการแบบนี้นะครับแนะนำเลยครับ
ค่ะ พี่รัฐค่ะ ก็วันนี้จะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ย เคยเจอปัญหาเรื่องกระดูกกดทับ สันหลัง เกิดจากกระแทกกำแพงอะไรแบบนี้ค่ะพอแรกๆที่ไปรักษาเนี่ยคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วเหมือนกระดูกกดทับ ก็ทานยาฉีดยาแล้วก็กายภาพแรกๆก็ดีขึ้น แต่พอมาสักพักหนึ่งมันก็พาเอาปวดตรงขาเลยค่ะ คือขากระดูกดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตรงหัวเข่านะคะแล้วก็เดินก็ปวด บางทีเข้าห้องน้ำเนี่ยอย่างถ้าตามปั๊มน้ำมันนะคะที่ไปถ้าไม่มีแบบโถนั่งเนี่ยจะลำบากมากเลยต้องแบบเท้าแล้วก็เพื่อจะพยุงตัวเองขึ้น เผอิญว่าไปเล่าอาการนี้ให้เพื่อนฟังนะคะเพื่อนก็เลยแนะนำสินค้าตัวหนึ่งดีบูนค่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย เป็นแบบซอง ในหนึ่งกล่องมี5ซองแล้วก็ทานง่ายมากนะคะแล้วก็ฉีกซอง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บค่ะแล้วก็เทน้ำ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะก็เทน้ำประมาณนี้ ค่ะแล้วก็ ที่เมื่อกี้เราฉีกซองไว้ใช่ไหมคะ เราก็เปิดให้มันกว้างหน่อยนึง แล้วก็เทนะคะ สีมันจะออกเหลืองๆ yellow เนี่ยสีน่าทาน ค่ะ คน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  ละลายง่ายมากเลยนะคะแล้วก็ดื่ม ทานง่ายเยี่ยมมากเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นเนี่ย ทานไปแค่ 2-3 ซองก็รู้สึกอาการดีขึ้นแต่ตอนนี้ทานไปแล้วอาการ ที่เป็นอยู่หายหมดเลยค่ะอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่มีอาการนี้มาทานกัน
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา